สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส นกบินอย่างร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีจะให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันดี ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้ แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศ
ชื่อหัวพอดีอะ ปล่อยวันนอก
สวัสดี EP ที่ 40 นะครับ วันนี้เราเข้าเขื่อนแม่กวงนะครับ เข้าเขื่อนแม่กวงวันนี้อยู่หมายของไตหนึ่งนะครับ สะพาน4นะครับหมายที่ปกติปลาจะกินนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูอาการกัน เมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็ หน้าร้อนนะฝนตก แต่สภาพอากาศตอนเช้าก็เย็นสบายดีนะครับ แต่ตอนนี้แดดขึ้น ตรงข้างหน้าเราเลยนะครับ หน้าหมายเลย วันนี้มากับน้านะครับ
สวัสดีครับ มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ลุ้นครับ
โอเคก็ เราไปกลับนะครับ หมายสะพาน4ไตหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตั้งบาร์เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผสมเหยื่อ วันนี้มีเหยื่อตัวใหม่มา แนะนำนะครับเราลองเอามาใช้ดูนะครับ ก็เรามาเทสเหยื่อกันดูนะครับ ตัวใหม่ของลุงจงหัวตาลนะครับ เป็นชิปละมุดนะครับ เป็นชิปละมุด ก็ลองดูอาการวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ฝากนะช่วยติดตามกันด้วยนะครับ โอเคไปตกปลากันไปเลย วันนี้เรามี ตัวใหม่นะครับเหยื่อตัวใหม่ของลุงจงนะครับ เป็น ลุงจงหัวตาลชิปละมุดนะครับชิปละมุดจะเป็นถุงเล็กนะครับ ก็ เหยื่อปกติที่เราใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น3x100นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็เป็น3x100ผสมกับ น่าจะหัวกอยถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ทริปนี้เราใช้เป็นเหยื่อชุดนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ แยกใส่ถัง เราใช้ประมาณสัก5กำมือนะครับแล้วก็ ลองใช้ชิปละมุดเนี่ยประมาณ1กำมือ โอเคเหยื่อนี่5กำมือนะครับตัวนี้5กำมือ แล้วก็ชิปละมุด1กำมือลองก่อนนะครับลองดูก่อนอันนี้ใช้ครั้งแรกนะ หอม อ่ะสองกำมือนะครับประมาณนี้2กำมือ โอเคแล้วก็ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองดูว่า ตัวใหม่จะเป็นไงบ้างนะครับลุงจงหัวตาลชิปละมุด ฝากไว้ด้วยครับแล้วนะ เนี่ยซื่อกัน
เนี่ยไอ้ตีซื่อเนี่ย
เออโอเคโอเค
เว้นห้อมนี่นะเว้นห้อมแข็งนี่นะ
เออ เออ
นี่หรอ
ห่างไงขนาดละ
ยังไงกัน
ห่างสัก5 เมตร ห่างไว้เนี่ยเดี๋ยว
แล้วระยะเหรอระยะ เนี่ย
ประมาณเนี้ย
ออกซ้าย ออกขวา ตรงหน้าดินนะผมจะเชิงหลิว ระยะมันก็เชิงหลิว
เปียก
เครื่องเฟียด กระดิ่งเนี่ยไม่ไหวเลยแขนเฮ้ยอู้ไปแล้วอู้ไปแล้วไปแล้ว นั่นว่าแล้ว
บ้า
โอ้ย ไปงานไปงาน งานให้เล่นของให้ที่เนี่ย
โอ้กระชังไหนวะ มาแล้วครับตัวแรก ซัมบ้าไซส์สวยประมาณสัก5 ขีด เจ้าเจ้าเจ้าไปต่อโอ้ วันนี้กินเร็วนะครับตีไปครึ่งชั่วโมงกินเลย ไปต่อ โอเคเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สองนะครับไม้แรก ปลาบ้าหนึ่งตัว โอเคแต่คันอื่นๆนี่ แทบจะนิ่งสนิทเลยนะ ต้องลุ้นหน่อยวันนี้ต้องลุ้นหน่อยตอนนี้แดดเริ่มจัดแล้วนะครับ หวังว่าจะมีตัว โอเคลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยไม้ที่สองไม้ที่สองแล้ว
ติดอยู่
อย่างวะอย่างวะ
ได้เหรอ อ๋อเหรอ เออ
มาครับตัวที่สอง เอ้ยไปต่อ โอ้โหเรารุ่นต่อเต็มๆแล้ว
ที่ตองสีต้นไม้ เอาละปะ
ได้อยู่ปะ
ฮะ ได้มาอยู่
ตัวใหญ่แล้ว
ปลาหมอปลาหมอโอ้โหหมอหมอ
โอ้ตัวที่สองครับ โคตรโบโบสุดๆ ปลาหมอครับ โบมาก ตัวเท่าฝ่ามือเลยอะ เจ้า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 
ไม่ไหวไงไปหมดแล้ว
ไปต่อไปต่อ โอเคตอนนี้เปลี่ยนไม้ที่3แล้วนะครับ ก็ไม้ที่2ก็เมื่อกี้ได้หมอตะกับนะครับตอนนี้เปลี่ยนไม้ที่3แล้วแล้วเดี๋ยวพักกินข้าวกันนะครับ ก็กินข้าวไปด้วยดูอาการไปด้วยนะครับ วันนี้สะพาน4เงียบนะครับ ค่อนข้างเงียบนะมันไม่มีปลานิลนะครับตอนนี้ยังไม่มีปลานิลเข้ามา โอเคลุ้นต่อไปเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีก็ได้นะครับ ลุ้นต่อไปครับลุ้นต่อไป ช่วยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารีบเปลี่ยนเหยื่อกันก่อนนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับเมฆเยอะเลยตอนนี้นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย เมื่อกี้ยังแดดจัดอยู่นะครับแดดจ้าเลย ตอนนี้ฝนจะตกนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวฝนตกเรามาลุ้นปลากินกัน ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ ปลายังไม่กินเลยอะ แต่เดี๋ยวปลาชอบกินตอนฝนตกนะเดี๋ยวลองดูนะครับ ติดตามกันต่อติดตามกันต่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้เหมือน3ฤดูเลยตอนเช้านี่ มีทั้งเมฆทั้งหมอกนะครับ ฝนตก กลางวันแดดจ้ามาก ตอนนี้ครึ้มอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้ว โอเคตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วนะครับก็หมดเวลาแล้ววันนี้ ก็เขื่อนแม่กวงนะครับช่วงนี้ กินยากหน่อยนะครับก็เที่ยวหน่อย มัน ไม่ค่อยมีปลานิลเลยนะครับช่วงนี้ปลานิลไม่ค่อยเข้าเลยนะครับก็จะเข้าห่างๆแล้วเรายิ่งเข้าวันเดียวนะครับโอกาสมันจะยิ่งน้อยตามไป แต่ก็วันนี้ก็ถือว่ารอดป่านะครับก็เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันนะครับหมายสะพาน4นะครับของไต๋หนึ่งเขื่อนแม่กวงไปดูผลงานกันดีกว่า นี่ผลงานวันนี้ ปลาบ้าแล้วก็หมอตะกับไซส์เกือบเท่าตปลาบ้าเลยครับโหไซส์ใหญ่มาก สวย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 วันนี้ โอเคถือว่ารอดปาม โอเคก็ EP หน้านะครับจะไป ตกปลากันที่ไหนก็ฝากนะติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึง ตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อ EP หน้านะครับ ก็เขื่อนแม่กวงเดี๋ยว ดูข่าวสารก่อนนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับคนที่เขาเข้าเขาเป็นยังไงEP นี้ EP หน้าเราอาจจะไป อ่างเก็บน้ำนะครับ ไปอ่างเก็บน้ำดู แต่ถ้าเขื่อนมีผลงาน ของน้าๆท่านอื่นนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาอีกที นะครับเขื่อนแม่กวงเป็นที่ประจำอยู่แล้วไม่ไปไหนแน่นอน โอเคถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัว จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ อ่ะนัท
ครับ